เบดฟูรี่ครับผมออกมาก่อนนะขนมปังฮะ แล้วคือหมดจากเบดฟูรี่ทำอะไรไม่ได้ฮะ อุ้ยกราดไดครับผมฝั่งยูแนกก็หนืดไวฮะด้วยนั่นอีกในครับแล้วก็สตันไฟบราสลงอยู่ไปก่อนพอใช้ไดไปแล้วโดนช็อตครับผมซาเรน ทอดดีไปก่อนสกิลเล่ผมเหลือโอเกอร์ครับ ลิดไปเลียวแนกปั๊มแมงโก้ใส่คืนได้ชักก็หยุดไว้อยู่นิดนึงอ้าวทางด้านสกิลเล่จัดการขนมปังผมหิวไม่หน่อยฮะ หิวก็แวะมา MG ทัดผู้จ่ายเฟิร์สบัตตลอดแต่ก็ฆ่าคืนกลับไปได้ครับ แต่มันแย่หน่อยเพราะเสียตัวคอนะฮะผมโอ้โห บาวตี้ลูนครับบีปี้ฮะฝั่งด้านนี้ฮาวก็ไปเก็บบาวตี้ลูนเหมือนกันนะอู้บาวตี้ลูน3จุดครับผม YG ขอตีคลีหน่อยสักที
Is Dire going to let that middle tower fall?
จุกเหรอไม่คลี ไม่คลีช็อตช่วยกันเรียบร้อยฮะ บีบี้เผาผลาญไปพื้นไฟแล้วก็ดูสกอร์เป็น 2-1 ครับ
Dire structures are fortified.
เงินหนึ่งตอนนี้เป็นทางด้านโดดูมฮะ
Dire's middle tower is under attack.
ดูมรวยอีก แล้ว แต่จักจะรวยหรือเปล่าต้องติดตามชมตอนต่อไปฮะ แต่ PL นี่เฟสการฟาร์มนี่ประมาณนี้ฮะโดนทางด้านไมโปรเวฟรัวๆฮะ
Is Dire going to let that middle tower fall?
เวฟไหมคะ รีมานาให้ครับผมเอาไว้ดับเบิลแองเกอร์หรือว่าปาสปิริตแลนด์นะฮะ ช็อตไปเฮกเปิดตีเน้นๆก็ไมโปรเก็บเนียนฮะ แล้วก็ถอยออกมาได้ผมใส่เบลเซอร์มา2ครับเลือด 1,200 ฮะแทงคาเวอร์สบายครับไมโปร นี่แน็กถอยครับเอารันช็อตบทเข้ามาสกิลเลและเลียวแน็กรอดหรือเปล่าไม่รอดฮะ โอ้มีโอกาสแบบเดือดครับผมไทนี่ครับอีกุระได้เปิดมาไฟกดเลยครับ ยิงสวนไม่ได้ฮะตีสวนไม่ได้ครับ ชักเกิลจับเราไว้ปั้นเนียนๆครับ เวฟลงแล้วเข้าไปดูเอล ปรับเข้าให้ครับผมทำ damage ช่วยครับเรียบร้อย damage แรกเบิร์ดเนตมาฮะ L4 ไมโปร เวทฟูรี่ปั่นคืนไปใส่เดอร์สกิลเลยครับเจ็บเลยฮะ และยังไงต่อโอ้โหเฟดพุทมาส่งแล้วโดนเอาวารันทอสสวนไปสักอันครับ สตันไปติดเลนดรอปอีกครับทางด้านนิโอแนกครับจัดการค่าสกิลเลนมาได้ครับผมอีกในฮะ ไทนี่ครับกดดันยับยับผมบีบเลนด้านล่างได้ดีครับเลนระเบิดฮะ ส่วนนี้ก็โดนบีบี้ไล่ผมตัวจริงอยู่ไหน ขอดูหน่อยหรือเปล่าตัวจริงครับผมอยู่ในระยะ tower tier 2ครับก็เลยถอยฮะ แรมแนนมาต่อจังหวะนี้ครับพาว ได้อินวิสแอคทีฟครับเอาไฟจีฟรี เผาฟรีไปใส่ผมเลือดลดลงเรื่อยๆครับกิวโจนซิลิเชน2ครับ เฮกมาก่อนฮะแล้วก็อิลิมิเนตเวฟไปเต็มหลังเรมแนนตามต่อติดเรนดอมอีกทีแต่ไฟมันเผาแรงจัดครับผมอัพมาเต็มนะ เรมแนนอีกรอบดูอัดไปเลยครับจัดกัดฟันตีครับผมตีเข้าไปแต่มีไทนี่ซ้อนสักกันครับแล้วก็เอ้าดีดเข้ามาอย่างนี้ผมแต่ปั๊มช่วยไปผมทางด้านของไมโปรเกือบไปแล้วครับวัดเหลี่ยมกันไป แลกกันสุดๆครับด้านล่างนี้ก็ไล่มาแบบไม่หยุดครับยัง PS ใส่ด้านเลียวแนกเลียวแนกครับไฟแบรนด์ซันไปติดเรนดอมแล้วเรนดอมขายดีจริงๆซาเรน ย้อนครับไฟลงต่อเรื่อยๆเปิดซูเปอร์โนวาพาวเวอร์จีใส่เลียวแนกเลียวแนกเรียบร้อยพอโดนนั่น PL ครับ จัดการไปฮะสกอร์เป็น5-5ไมโปกลับมาต่อครับผมเข้าไป duel ไม่ได้ mana ไม่พอฮะ เข้ามาเก็บเลเวลครับเปลี่ยนเลนครับกับทางด้านขนมปังขนมปังนี่ตายไป2ฮะ ส่วนทางฝั่ง PL ครับค่า1ตาย1ครับทางด้านยัง PH ล่างนี้อีคูราได้เปิดป่าแล้ว duel หรือเปล่า duel ไม่ได้ติดไข่ครับผมแต่ไข่แตกไว้แน่นอนครับแล้ว duel ค้างไว้แล้วฮะให้คนอื่นเก็บงานแล้วแตกคู่ครับผม double kill นั่นคิวฮะ มาบน Shadow Shaman ตันไปมัลติคลาสครับดูอัดลงเต็มๆครับผม เวฟลงย้ำต่อขอเข้าไป duel ซะนะ duel เอา damage ครับผมเน้นๆครับไมโปรแล้วขวดตายไปฮะทางด้านไทนี่ว่าไงผมมัลติคลาสอีกทีครับ double kill นั่นไมโปรฮะโถมเลยฮะ เอ็กเปิดครับช็อตไปแล้วก็ จังเกิลจับล็อกไว้เน้นๆฮะ มัลติคลาสมาผมไม่ได้เดินครับ จับตายด้านเอมเบอร์รัวๆฮะ เวียบเอาเทเลอร์กันไปฮะเซเพนวอร์ดลงครับคิว ด้านล่างนี้ว่าไงบีปี้ผมหนีพ้นหรือเปล่าโดนเดือดโดนอินิบิตแล้วซันเรจีเข้าไปบีปี้ตายผม
เป็นกำลังใจให้ครับ
เป็นวอร์ดใน high ground ในจุดนี้ฮะ แต่ตรงนี้ tower mid lane ก็เคลียร์ไปครับผมไมโปรแล้วก็เคียว โอ้ขอบคุณคุณรินด้วยครับผมขอบคุณครับ500ดาวผมขอบคุณครับ ไมโปรกันเวทบิง duel ครับตรงนี้ก็มีดีเอชั่นอยู่ฮะ เอาละช็อตอีกแล้วผมเข้าไปฟาวจุดเขาปั๊บไปหนีครับ เวฟเอาไว้ก่อนไปโดนนะครับตีไมโปรกัดฟันตีไข่ไข่จะแตกแล้วพี่ชายเบนฟูรี่ออกไปก่อนครับไข่ระเบิดไม่ถึงแต่ก็โดนกระหน่ำต่อฮะทางด้านดูแนกพยายามจะหนีเปล่าสเลจีเข้าไปที่โนปาง โนปางถอยครับผมยังไงดีครับวิ่งกันยาวๆผมกดเฟดบูครับไปต่อแล้วตอนนี้ครับโอมิสแลสใส่เต็มที่ด้านโดของนี้ครับด็อปเปอร์ก็หลบมาแบบง่ายๆเหยียบเข้าไปแล้วก็ดูมอัดใครต่อหรือเปล่าไอ้ดูมไปแล้วครับผมดูมใครล่ะพี่ชาย อ๋อ ดูใครล่ะพี่ชายแล้วนี้อวรัตเปิดไปฮะยังไงต่อดีงานยาวผมอาจจะดูตัวปลอมหรือเปล่าเพราะว่าไม่มีใครโดนดูมเลยครับจังหวะนี้แตก4ครับ FG ทัด คนไม่ครบครับผมบวกแล้วแตกพ่ายครับ รวมๆนี่น่าจะแตก5ด้วยซ้ำเพราะว่ารวมตรงกลางเพิ่งแตกไปฮะ เงินกลับมาเท่ากันครับโมเมนตัมเวียงกลับมาที่นั่น YG โดนกันดับอีกแล้วคิวบอกต้องสู้ด้วยเซอร์เพนวอร์ครับด็อปเปอร์กันไปก่อนดูเอลใส่ชักเกิลล็อกไกล8 เมตรตีดพยายามจะหนียืดตึงหนืดไปต่ออีกทีครับไมโปสั่งลุยครับผมไมโปสั่งลุยว่าไง ไมโปตามต่อเนื่องหรือเปล่าแต่โดนตอดมานาครับ ตัวจริงอยู่ไหนครับผมต้องหาก่อนดีๆ เจอทางด้านของรันนะครับผมขอจ้วงซะหน่อยสิไปนิ่งไลน์ครับแปลงร่างเป็นสปิริตฟอร์ม แล้วโอไรครับผมสะดุดไว้ก่อนแล้วไมโปเราจะปิงได้ครับ หนุ่มบางบอกเพิ่งได้ฟูรี่ครับก็อย่าเพิ่งรีบร้อนไปฮะพี่ชาย
Dire don't look too scared of Radiant's top tower.
เขายังไม่กลับหรือเปล่าครับ ดู อ้าวเจอครับผมจะรีคอใครมาผมโดนไล่ต่อหรือเปล่าเจอทางด้านฟินิกขอไปก่อนแล้วกันเซนที่วางแล้วเจอไฟจีตายครับผมบีปี้ครับ ซาเรนบอกรีคอมาไม่รู้ชะตากรรมอวาแรนทอสตัดคลิปไปแล้วก็บิงหนีวาร์ปกลับฮะ เข้ามาเหยียบย้ำต่อดูเอลเน้นๆเอา damage นี่เนี่ยก็ไมโปรขอปั๊มไว้ก่อนฮะ
And over here,
พี่ต้องยิ่งใหญ่ผม damage บวก60ครับตอนนี้ Illuminate Wave ผมนั่นลันนะ
Tower is about to fall.
โอ้วิ่งออนไปครับไมโปรเอาแรนทอสดีดมาต่ออินเฟอร์เรทขอไปครับ เดินตามก็ใส่บอลสต็อปเหยียบมาที่โนไทนี่ฮะ เปิดมาจังหวะนี้ครับผมอิลูมิเนตเวฟไปด้วยดอกคิวตายผมทอสมาต่อดูเอลใส่เข้าไปเต็มๆที่เราไทนี่ครับ เบโฟรี่ครับหมุนโค้งมาตีไข่ช่วยก่อนครับไข่แตกไปแล้วจนน้อยเหลือยังพีเอชครับผมขนมปังมีโอมิสแลดอยู่ซิบิเลนปามาตามหลังครับผมต้องสับๆเน้นแต่ว่าโดนบาดไปละลายหมดฮะอิลูมิเนตเวฟไปครับผมทางด้านตัวของไมโปรเล่นตามต่อส่วนสกิลเลกระโดดไปครับผมเลียวแนกตายครับ พีเอลหวดแรงจากว่าตอนนี้ซิลิเชนกับลองต่อรวบตีไมโปรละลายอีกครั้งครับแรมเพจครับผมของเล่นยังพีเอชฮะ และนี่สุรบายผมลงตามต่อที่ดูว่าไงครับพึ่งมา แท้จะหนีอะไรซิลิเชนจับล็อกไว้ดูมตายต่อครับได้แบ็คไปฮะ เงินพีเอลแซงจักรดอดไปแล้วตอนนี้ 14,000 ครับ จักรดอด 12,000 สโมกเดินเกมต่อฮะ กระหน่ำอีกทีครับ รอบเลน มาแล้วอาวาแลนเปิดทอสติดกับหลังมาซิลิเชนจับล็อกไป ปัดนิ่มๆครับผมตัวแตกครับโอเกอร์เมใจ ก็อดไลท์ครับยัง PH ดันด้านล่างต่อไมโปรฮะ ดราก้อนบอลนะ ปังขึ้นเอกันซองครับผมเอจิตหมดครับ PL เขากำลังเข้ามาหา หรือเปล่าโอ้ขึ้นไปอย่างนี้โดนหรือเปล่าเอ่ย ภาพมันมาครับผม ซิลิงเชนไปเบดฟูรี่แล้วฝั่งนี้ไม่กล้าเข้าแล้วโดนสตันใหญ่หรือเปล่าโอ้โห ยังไงต่อดูมันลงไปครับอ้าว โดนสะท้อนกันไปครับผม ดูเอลเปิดมายังต่อเสร็จไทนี่แล้วก็เปิดมาโอมิสแลนครับอัดไทนี่ก่อนเลยแล้วกันผมรับปัดไปโดนทางด้านหัวเซาเรนดาบสุดท้ายยังไม่ได้ครับผมเซาเรนอีคราได้ไปก่อนหลุดครับ ตกรถกันไปครับผม ดอกนี้ยังเปิดได้ดีครับสำหรับทางด้านโดของฝั่ง MG ทัศน์ครับแต่เสียดูมกับทางด้านเซอร์เพนวอร์ดไปแล้วฮะ เกือบตายผมนั่นเซาเรนครับเมื่อกี้ โอมิสแลนไหลต่อที่ฟินิกครับ stun ใหญ่เปิดมาโอ้เกือบแล้วเจอดอทแต่โดนจิ้ม stun รัวๆหรือเปล่าแล้วดูมอัดลงกลางตัวพอดีครับ รอดูว่าจะจ่ายโอมิสแลนได้หนักแค่ไหนง้างโอมิสแลนไม่ได้โอมิสแลนเข้าสกิลเลบอลแล้วใส่โคนหลบครับผมฟันพายุเปล่าเปลี่ยวหัวใจโดนไข่ฟินิกลงย้ำต่อแล้วดูเอลใส่ด้านพีเอลทุกอย่างออยใส่พีเอลแต่พีเอลไม่ตายครับผมยังไงต่อดีพีเอลยืนหยัดสู้ผม double damage บีบี้เก็บไปยืนอินฟอร์เมทขอย้ำต่อดับเบิลเกเกอร์ออกไปสปีดแลนฟ้ามาบีบี้ตายเอาพีเอลไม่ลงสักอันแล้วมาเล็กจิ้มย้ำต่อไมโปรตายผมโอ้โหและนี่หนมปังถอยครับโดนทางด้านตัวของเนี่ยโซลาร์ปลายลงต่ออีกทีคิวตายครับจังหวะนี้ใส่คนยืนกันไว้ซิลิเชนจับล็อกต่อทางเดินจักรนอต เรียบร้อยผม double kill นั่นฮาว และนี่ครับผมไหลต่อครับเอา PL ไม่ลงไม่พอแถมยังแตกกัน4แล้ว all in แล้วครับผม จังหวะออมิสแลนเหมือนประมาณว่า ระยะไม่ถึงครับผมแล้วไปสับโดนไทนี่ไทนี่พายุหนีฮะ
Radiant's middle barracks has fallen. Jeff thinks Radiant's bottom tower is about
อัดกันคนละตัวเฉลี่ย damage ไม่ได้ครับผมแล้วเจอฟินิกซันขั้นไว้ด้วยครับเมื่อกี้ไข่ฟินิกครับของทางด้านทีม YG ต้อง BKB ครับผมแล้วก็มาดิแซนเปิดไฟไทนี่ก็ยังยากครับผม ดูเอลค้างไว้ก่อนครับสับเต็มครับไทนี่แตกครับไมโปร damage 120ครับนายโปรขอแปลงร่างเป็นตัวคอแล้วกันแต่ว่าโดนครับรวบจากนั้นยัง PH ยัง PH มีซัตนิกนั่นเองครับ แล้วตอนนี้ตียับมาต่อครับสู้ไม่ไหวเจอก็จิ้มดูดและวิวโอวิปมาแต่วันนี้ขึงไป4วิววิปดึงย้ำต่อยังไงแล้วได้คิวรอดเปล่าคิวไม่รอดผมตายตกตามไปจากเดนเรียวแนกและบีบี้บีบี้บีบี้หมดครับผมเป็นโลฮะได้แบ็กไปอีกหนึ่ง รวบตึงมาบอกตีบาราก้าครับ โอ้ my god เอ็กเปิดไปบอกถอยครับนั่นคิวไปที่ไกลผักครับลันหนมปากครับไล่เตะมาต่ออีกทีฮะ ฝั่งนี้อีกร้านได้เปิดซุปเปอร์โนวาขั้นกันไปจ้าโดนมปากเป็นฟรีใส่นั่นยังพีเอชยังพีเอชผมดูดเลือดดูดเลือดสู้ซัตานิกซัตานิกซัตานิกดูดไปครับผมโอมิสแลนได้แต่ไม่กล้าจ่ายผมอิลูชันเยอะเหลือเกินแล้วหลบก็เยอะครับ โซโลบายเดินกันไว้อิลิมิเนตเวฟไป พยายามจะสโมกครับผมพยายามโปรเทคบ้าแล้วตอนนี้ ช่วยกันเป็นอย่างดีเข้าออกได้อย่างดีเยี่ยมครับย่างกุ้ง ย่างกุ้งเอากลางต่อครับเอ็นกลาง Gaming เพราะไม่มีเคลือบแล้วครับของเรื่อง MG Touch หนึ่งถอยออกได้หรือเปล่าเว้ย สตันใหญ่เปิดไปต่อจังหวะนี้ครับผม ดึงมาจ้วงไปใส่เรียวแนกเรียวแนกเรียบร้อยฮะโอ้โหแล้วหนมปัง สวิปสแลนไปแล้วโอมิสแลนแล้วกัน รอบนี้สวิปสแลนโอมิสแลนเข้าขีไปครับผมดอกสุดท้ายครับ4ดาบ5ดาบปลายโปรตายหน้าบ่อกูด Game เวลเพลย์จีจีคอผม MG ทัดตกรอบ36 ทีมฮะเอ้ย Pause เกมอีกแล้วครับผม โอ้โห headphone earphone รอบนี้รอบก่อน headphone รอบนี้ earphone ครับผมลงที่ F9 แบบเบาๆ แล้วก็ GG คอครับ ว้าว โอ้โห ชอบจริงๆครับผมมุกนี้มุกเดิมเลยฮะ มุกเดิมครับผม วาง headphone ลงไปที่ F9 แบบเบาๆครับผม นี่ earphone นะ earphone คือ นี่แหละครับผม เล็กๆครับนะฮะ 33-19ผม มาอีกมุกเดิมเลยฮะ ค่า 12 ตายสีฮาวแบบเดือดฮะ เอาจัดๆครับผม